วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ตอนพิเศษ ประเพณีลอยกระทง ลอยกระทงเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง และน้ำได้เอ่อนองขึ้นมาเต็มตลิ่ง ทำไมถึงลอยกระทง การลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณ ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพียงแต่ท้องถิ่นแต่ละแห่งก็มีจุดประสงค์และความเชื่อในการลอยกระทงที่แตกต่างกันไป เช่น การลอยกระทงเพื่อขอขมาแก่พระแม่คงคา การลอยกระทงเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าตามคติพราหมณ์ การลอยกระทงเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันที่เสด็จกลับจากเทวโลก การลอยกระทงเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า การลอยกระทงเพื่อบูชาพระจุฬามณีบนสวรรค์ การลอยกระทงเพื่อบูชาท้าวปกาพรหม การลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุตตเถระ ทำไมกระทงจึงเป็นรูปดอกบัว นางนพมาศซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระมหาธรรมราชาลิไทยหรือพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยได้กล่าวถึงวันเพ็ญเดือน 12 ว่าเป็นเวลาเสด็จประพาสลำน้ำตามพระราชพิธีในเวลากลางคืน และได้มีรับสั่งให้บรรดาพระสนมนางในทั้งหลาย ตกแต่งกระทงประดับดอกไม้ธูปเทียนนำไปลอยน้ำหน้าพระที่นั่ง ในคราวนั้นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็ได้คิดประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวกมุทขึ้น ด้วยความที่เห็นว่าเป็นดอกบัวพิเศษที่บานในเวลากลางคืนเพียงปีละครั้งในวันดังกล่าว สมควรทำเป็นกระทงแต่งประทีปลอยไปถวายสักการะรอยพระพุทธบาท ซึ่งเมื่อพระร่วงได้ทอดพระเนตรเห็น ก็รับสั่งถามถึงความหมาย นางก็ได้ทูลอธิบายจนเป็นที่พอพระราชหฤทัย พระองค์จึงมีพระราชดำรัสว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับ กษัตริย์ในสยามประเทศถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือน 12 ให้นำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมาทานทีตราบเท่ากาลปาวสานด้วยเหตุนี้เราจึงได้เห็นโคมลอยรูปดอกบัวปรากฏมาจนถึงปัจจุบัน